สวัสดีค่ะ ช่อง Newlife Sri เป็นช่องเล็กๆที่ให้กำลังใจและแรงบันดาลใจกับทุกคนนะคะ ทุกคนที่มีความรู้สึกกลัวได้ แต่การที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ทั้งที่ยังไม่ได้ลอง นั่นเท่ากับแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม แค่คิดจะเริ่มต้น ความสำเร็จก็เดินเข้ามาหาคุณแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หากไม่คิดจะเริ่ม คุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จเลย ไม่ว่าเรื่องใดในชีวิต อยากให้คุณมีความกล้า กล้าที่จะพยายาม กล้าที่จะเสี่ยง แม้สุดท้ายไม่เป็นดังหวัง แต่อย่างน้อย คุณก็ได้ก้าวข้ามผ่านความกลัวไปแล้ว จำไว้นะ จะกี่คำพูดดูถูก ไม่สำคัญ แค่คุณภูมิใจในตัวเอง นั่นก็พอแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ ขอบคุณค่ะ